สวัสดี สวัสดีทุกคน วันนี้เราก็อยู่ในเกม Ride in 100 Ways เช่นเคย
ซึ่งครั้งนี้เราจะมาซวยแล้วซวยอีกกันนะคะ จะเป็นยังไงนั้นไปดูกันเลยค่ะ เราก็จะเป็น map เดิมนะคะ
โอเคทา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 
ทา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 ดิทาสิ ทา
อุ้ยสบายจังเลยอ่ะใครทายฉันเนี่ย
ทา ทาทาทา โอ้โหจะสวยเลยโอ้
โอเค
เบาเสียงสิเลย วันนี้เป็นวันต้องการวันต้องการเนอเนอเนอ ขี้มูกปิวเลยอ่ะ
<laughs> อาจจะดูซ้ำๆ
เปิดประตูนะคะ บางตอนก็ยังอ๋อขี้แป๊บ <laughs> วิ่งฉันต้องไปซื้อปลาทูให้เมีย
อะไรวะ
เลื่อนเลื่อนสิเฮ้ย ฉันต้องรีบไปซื้อสปาเกตตี้ให้เมีย ฉันขึ้นรถก่อนบึ้นบึ้นบึ้นนะ
ยาย
ฉันเลเวล
โอเค เดี๋ยวมาดูกัน
กดเลข1 1 2 3
2 3
ฉันล่วงเลย
ผิดเลยอ่ะ
กดปลาสีม่วงเท่านั้นนะ
1
กด เฮ้ฉันได้ปลาแล้ว
ฉันอร่อยมากเลยนะเนี่ย
ต้องดูอยู่อันนี้อยู่อันนี้ อันนี้ มันอยู่นี่อยู่นี่
อูฟฮ่าอร่อยจัง
อร่อยจัง
มันวิเศษมาก
เก็บ กล้วย เก็บอะไรอ่ะเมียเก็บกล้วยค่ะ
ทำไมเสียงเธอนิสัยดีจังเลย
ไป มาเนอะไป
เล
ตายเลยเก็บเอาหนังสือเป็ดหนังสือเป็ด
ย
เออหนังสือเป็ดน่ารักจังเลย
พูดจริงมันไม่ใช่เป็ดนะคะ มันเป็นนกค่ะ
เอาเรื่องของฉันนะคะกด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 ไปเลยกดไป
อยู่กับเงาที่พูดไม่เป็น
ฉันจบเลยเห็นไหม
ร้องเร็ว ฉันเดิม
Who's dead
รู้จักแต่ไม่รู้ความ
เรา
ของมัน
exit ก่อนแล้วเราไปซื้อละ
หากฉัน
เออเรามาซื้อด้านใหม่กัน
ด่าน ซื้อด่านใหม่ก็คือ ไม่ใช่ไม่ใช่
แพงแพงแพง
120 บาทซื้อเลย
รักเกิดใน
อันนี้ต้องฆ่ายุงนะเข้าใจเปล่า
จุ่มที่โดยไม่รู้
โอ้ดีนะทาซอฟเฟลอ่ะ
เอ้ยทาซอฟเฟลสังคืน
แล้วเราจะเปิดด่านใหม่ได้เบาเสียง
ไป ดังที่ฉันจะปล่อยเธอหายไป
เป็นไงวะ
แต่ให้
ขี้มูกปิวเลยอู้ซี่จักรจี้
ได้พบกับฉัน เราสมรสโดยไม่มอง
อู ฟ
จะต้องรีบไปซื้อ
ว่า
เห็นไหมฉันตบพ่อเลย
เออ
ดูไว้อันนี้
โดยไม่รู้จัก
ฉันดูอยู่
อันนี้อยู่ตรงนี้ อร่อยจังเลย
มันช่างอร่อยอะไรขนาดนี้
อาจจะเมื่อกี้อาจจะมีเสียงดังหน่อยนะคะ ก็ขอโทษด้วยนะคะ
เออ
แกจะเลิกเป็นคนดีหรือคนเลวฮะ
ปั้น
อาจจะเสียงดังหน่อยนะคะพอดีว่าเราถ่ายที่โรงเรียนไม่ได้ถ่ายที่สตูดิโอฉันขี้แป๊บ
โอ้ย
เรื่องราวต่างๆ
ขี้แป๊บ
ครั้งที่ฉันตื่นนอน
นอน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 
บทกวีหนึ่ง
อาจจะเล่นใหญ่ไปหน่อยนะคะ เพราะว่าเราเป็นคนเล่นใหญ่ค่ะ
เขาชอบเล่นของใหญ่อะค่ะทุกคน
ปล่อยไปเรื่อยๆปล่อยไปเรื่อยๆปล่อยไปเรื่อยๆไง
เธอจะได้หลับลาลงสักครั้งและพบกับเธอผู้เป็นนิรันดร์
เป็นกด 1
หากความรักเกิดในความฝันเราจุมพิษโดยไม่รู้จักกัน
2 3 4 5 6 เพื่อไปสู่บ้านสามี เสียงแถวนี้มัน
ปฏิทินบอกคืน
เออเสียง
คง
ละวัน
หมามันเห่าหอนนะคะ
รบกวนหน่อยนะคะ ก็ขออภัย
เสียงหมา
จะไปไหนบ้าง
ไป
ได้พบกับสัตว์เราสม
โอ๊ยตายเลยอ่ะ ทำไงดีอ่ะ ใหม่ดีกว่าเนาะ แต่ว่าเราพักแค่นี้ดีกว่าเนาะ
เดี๋ยวเรามี สำหรับใครชอบก็กด
กดแชร์กด subscribe คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยว่าจะให้เล่นเกมอะไรเราก็จะหามาทันที
แชร์กด subscribe สำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
บ๊ายบาย